นั้นถ้ายังไงก็บิดามารดา เป็นผู้ทำ ที่ถูกต้อง มีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นแหละ จะช่วยทำให้เด็กเล็กๆเนี่ย มันเกิดออกมาหรือมันเจริญเติบโตขึ้นมาในลักษณะที่ไม่ พอกพูนกิเลสหรืออวิชชามากเกินไป เราจะต้องนึกถึงปู่ย่าตายายที่เขาไม่รู้อะไร แต่เขามีธรรมะ เพราะว่าเขาทำกันเป็นนิสัย ทำเป็นวัฒนธรรมเป็น ประจำบ้านเรือนมีวัฒนธรรมประจำบ้านเรือน คือเป็นประเพณีที่ถูกต้อง ประจำบ้านเรือน เรียกว่าเดี๋ยวนี้ก็เรียกกันว่าวัฒนธรรม อาศัยหลัก ของพระธรรมในพระพุทธศาสนา มาประพฤติปฏิบัติกันจนเป็นนิสัยเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีประจำบ้านเรือน จนไม่ต้องพูดกันด้วยปากดูกันด้วยตาก็เลียนแบบกันได้ นั่นเขาเพิ่งพูดจาไปในลักษณะที่ไม่ไม่ชวนให้ยึดมั่นถือมั่น สอนให้เด็กๆนี่รู้จักสละรู้จักปล่อยวางโดยไม่รู้สึกตัว ในขนบธรรมเนียมประเพณีนั้นๆนี่ก็เรียกว่ามีบุญมาก ที่ได้มาเกิดในสกุลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าไปเกิดในสกุลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็ถูก ทำให้หนาไปด้วยกิเลสด้วยอวิชชา เร็วขึ้น แต่ถ้าไปเกิดในสกุลที่เป็นสัมมาทิฏฐิมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น ช่วยป้องกันช่วยแก้ไขกันมาเสียแต่ทีแรก เพื่อให้เด็กรู้จักกลัวบาป รู้จักรักบุญ แล้วรู้จัก ให้อภัยรู้จักปล่อยวางรู้จักไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องร้องไห้นี่ มันก็ดีมากมีบุญมากที่เกิดในสกุลที่ เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้ามาเกิดในสกุลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งพ่อทั้งแม่ก็กินเหล้าก็ทะเลาะกัน พูดคำหยาบอะไรต่างๆก็ให้เด็กก็เพราะนิสัยเด็กมีแต่ กิเลส ก็เรียกว่าบาป เป็นบาปเป็น กรรมอย่างยิ่งเสียแล้วตั้งแต่แรกเกิดมาลืมตาขึ้นมาในโลก นี่เป็นธรรมะอันหนึ่ง ที่มีความสำคัญไม่น้อย ที่จะช่วยมนุษย์นี่ ให้รอดได้ ด้วยเหตุ แต่เพียงว่ามีวัฒนธรรม ประจำบ้านเรือนนั่นดีหรือถูกต้อง ปู่ย่าตายายของเราเขารอดกันมาได้โดยวิธีอย่างนี้เขาไม่ได้เรียนมากเขาไม่ได้รู้มากเขาไม่ได้พูดเก่งเหมือนคนสมัยนี้ แต่เขาก็กลับมีธรรมะมากกว่าคนสมัยนี้ เพราะถ้าเด็กๆเกิดมาแล้วมันจะ จองหองพองขน เขาก็ กำราบมันลงได้ แต่เด็กเดี๋ยวนี้ จองหองพองขนชนิดที่ว่าพ่อแม่ก็กำราบลงไม่ได้ มันมีความแตกต่างกันมากอย่างนี้คอยคิดดู อย่าไปเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เราเจริญ เรามีบุญ ไม่จริง จะเรียกว่ามีบุญก็ไม่ถูก ถ้าเกิดมาสำหรับจะยกหูชูหางจะดีจะเด่นจะเป็นเรื่องตัวกูของกูมีขนเป็นเนื้อเป็นหนัง ไม่ใช่เป็นเรื่องจิต ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องวิญญาณ ไม่ใช่เรื่องสติปัญญาไม่ใช่เรื่องมรรคผลนิพพานเลย คำปรารถนาที่เขาถือกันเป็นธรรมเนียมว่าขอให้เป็นปัจจัยแห่งนิพพานนี่ มันจะหมดไปแล้วกำลังจะค่อยๆหมดไปแล้วไม่มีใครพูดว่า ให้เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าสมัยโบราณโน่นเราก็เห็นมากเหลือเกินตรงนั้นตรงนี้เขียนไว้ตามโบสถ์ตามศาลาก็เขียนว่าการบริจาคนี้จงเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานนี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว มันไป มุ่งหมายอย่างอื่นแล้ว ถ้าให้เป็นชื่อให้มีหน้ามีตามีเกียรติมีโก้อะไรก็ได้ แต่ถ้าไป เติมท้ายว่าเพื่อนิพพานแล้วมันสั่นหัว ก็คิดว่ามันจะทำให้เราเป็นคนครึพระไปเสียอีก มันเปลี่ยนมากถึงอย่างนี้ สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับพระธรรม ก็หมายความว่าไม่รู้จักพระธรรมนั่นเอง รู้จักพระธรรมผิด ไปจากความเป็นจริงหรือว่าไกลออกไปจากความเป็นจริง พระธรรมก็เลยกลายเป็นพิธีรีตองไปในที่สุด ถ้าไปเทียบกันกับพระธรรมจริงที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วมันยิ่งไกลมันไกลมากพระธรรมพิธีรีตองนี่ ไกลมากจากพระธรรมที่แท้จริง พระธรรมที่แท้จริงมันต้อง อยู่ในจิตใจศึกษาจากจิตใจเป็นความรู้สึกของจิตใจแก้ไขให้ สะอาดสว่าง สงบอะไรยิ่งขึ้น แต่พระพิธีรีตองทำแต่สักว่าพอเป็นพิธี หลอกตัวเองด้วยหลอกคนอื่นด้วย นี่เป็นปัญหา ที่เราไม่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดขึ้นมา แล้วมันก็เกิดอยู่แล้วเกิดทั่วไปแล้วก็กระทบกระเทือนแก่ทุกคน แม้ที่ไม่ได้ทำปัญหาให้เกิดขึ้น เพราะมันอยู่ร่วมบ้านร่วมเมืองกันมันก็กระทบกระเทือนถึงกัน เรามีคนอันธพาลขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมือง คนดีมันก็พลอยกระทบกระเทือนพลอยลำบากยุ่งยากไปด้วย เพราะว่าข้างนอกนี่มันเนื่องกันมันเกี่ยวข้องกัน จึง เห็นว่าควรจะเอามานึกคิดด้วยเหมือนกันแม้ว่ามันเป็นเรื่องของบ้านของเมืองของโลก อาตมาก็มักจะพูดถึงเรื่องของคนทั้งโลก ก็มีคนล้อหรือว่า ด่ามี ทำไมเหมือนกับว่า เสือกแสหาเรื่องให้มันมาก เป็นเรื่องคนทั้งโลกอยากจะดีอยากจะเด่น อะไรไปอย่างนั้นเสีย ทีนี้เราคิดว่า ถ้าโลกมันเดือดร้อนแล้วมันก็เดือดร้อนกันหมดทุกคน ยังไงก็ช่วยกันป้องกันไว้ จึงหยิบเอาปัญหาของโลก ขึ้นมาพิจารณา ว่าเดี๋ยวนี้โลกกำลังละเลยพระธรรมหันหลังให้พระธรรมกระทั่งเหยียบย่ำพระธรรม ในพุทธศาสนา ศาสนาอื่นก็กำลังเหยียบย่ำพระเจ้าลบล้างพระเจ้าเหยียบย่ำพระเจ้า ไม่สนใจกับสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าอันนี้ก็เหมือนกันแหละ คือไม่สนใจในสิ่งที่จะ ช่วยให้มนุษย์นี่บังคับตัวเองอยู่ในร่องในรอย หรือว่าให้ละกิเลส มันละเอียดลึกซึ้งได้